สวัสดีฮะ ต้อนรับเข้าสู่ร้าน Big Boss นะฮะ เป็นเด็กรับรถที่นี่วันนี้ก็มีเกมฟุตบอลนะฮะ ก็จะเป็น ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ ฟ้ากับแดง ฟัดกันก็คือซิตี้กับยูไนเต็ดนั่นเอง เจ๊ดำนำพาวันนี้พามา พากย์บอลนอกสถานที่แบบสดๆกับพี่จอมบอบูนั่นเองนะจ๊ะศึกผ่าเมืองอย่างที่บอกไป เดี๋ยววันนี้ก็รู้กันว่า จะเป็นยังไงนะ ก็ทำใจเผื่อๆไว้แล้วกัน กว่าเทปนี้จะออกคลิปนี้จะ on ก็รู้แล้วสภาพศพจะสวยไม่สวยแค่ไหน เดี๋ยวรู้กัน วันนี้เราอยู่กันที่ Big Boss Cafe and Restaurant นะจ๊ะ ก็อยู่แถวสะพาน เจษฎาบดินทร์สักอย่างเนี่ย เส้นอ่า ราชพฤกษ์วิ่งตัดมา ชัยพฤกษ์กัลปพฤกษ์ อัมพฤกษ์อะไรเนี่ยแถวๆนี้แหละ
ใช่แล้วอัมพาต
<laughs> เนี่ยอยู่แถวๆนี้ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูในร้านกันว่าแฟนยูไนเต็ดเยอะน้อยแค่ไหน แต่เห็นแวบๆตะกี้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนนะ มีมาหวังนะ โดยเฉพาะไอ้ตากล้องเนี่ยนะ ไอ้แจ๊บเนี่ยนะแจ๊บสปอร์ตให้ดีหกเก้านะ หนักเลยนะ
ทำไมอะ
เออ
ผมแอบเชียร์อยู่เสมอไง
แล้ว นี่แอบเชียร์ดูมึงใส่เสื้อมาดิ เออเนี่ย มึงปลอมไงแจ๊บมึงปลอม
ก็เหมือนเจ๊มาเชียร์ลิเวอร์พูลที่
อันนั้นเพื่อพ่อจอร์จไม่ได้นี่คุณแต่
นั่นเลย ผมก็เพื่อ แมนยูของเรา
อ่ะ
จะไม่ไปยูแล้วไปยูฟ่าด้วยกันไง
อ๋อโอเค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 อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบรรยากาศด้านในร้าน
ไม่ดีเหรอครับ
Big Boss ของเราเนี่ยนะจ๊ะไปเลย ตอนนี้ก็อยู่กับลูกพี่เราเอง ทำไมหน้าตาตึงเครียดจังเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กลัวดิ
กลัวอะไรมาทำงานก็ไม่ต้องกลัวอะไรร้านเขาออกใหญ่โตร้าน
ฮะ
Big Boss เนี่ย
วันวันนี้เอาพูดตรงๆเลยนะเขาเรียกว่า
อืม
ทั้งขึ้นทั้งล่อง ทั้งขาไปขากลับ
<laughs> ทำไมอะ
ถ้าทะลึ่งเนี่ยไปยันเสมอได้
อ่ะสมมติเสมอหรือชนะ
เออหรือไปพลิกล็อกชนะได้โอ้พรุ่งนี้ก็โอ้ยขอบคุณมากเลยที่ช่วยหยุดถ้าไปได้แมนยูโอนมาเหน็บแนม
อ่าอ่า เอาไม่ดีไงก็เขาก็เขาก็ขอบคุณเราก็ดีแล้วนี่
ฮะ
เขาจริงๆเขาจริงใจใช่ไหมที่เขาขอบคุณเราเนี่ย
อืมเขาจริงใจ
อ่าแล้วสมมติถ้าแพ้
กากแมนยู พึ่งอะไรไม่ได้เลยทีมมึงแม่งอย่างงู้นอย่างนี้บอกแล้วผลออกมายังไงก็ไม่ดีอะแต่เอาเอาตรงๆนะ
เออ อ่ะ
เอาเสมอได้ก็โอเค
โอเค
นะถ้าพลิกล็อกชนะได้ยิ่งดีใหญ่
จ้ะ
นะครับถ้าเสมอได้นะครับโอเคอาจจะไปตัดแต้มแมนซิตี้ให้พวกพี่ๆเขาแต่ไม่เป็นไร
อ่า
มันจะไปบังคับให้แมนซิตี้เนี่ยไปเน้นเกมหน้า
เอ้ย
เออมันต้องไปเน้นเกมหน้ายิ่งยิ่งมันยิ่งแมนซิตี้แพ้นะเกมหน้ายิ่งต้องเน้น
ใช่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  ยิ่งหนักเลย
เออยิ่งยิ่งต้องเน้นเพราะฉะนั้น
อืม
วันเนี้ยสบายสบายไม่กดดัน
สบายยังยังไงก็ได้
อ่า ยังไงก็ได้แต่อย่าเยอะแล้วไอ้สัตว์ อย่าเยอะ
ก็สมมติสมมติปักครึ่งสักสามศูนย์ สาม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 ศูนย์ เรา เราเราแบบขึ้นรถแล้วกลับเลยได้ไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ครึ่งหลังเราไม่พลาดได้ไหมค่าตัวเราครึ่งเดียว
เออ กูว่าเราไม่ต้องกลับหรอกคนอื่นเขาคงกลับกันหมดแหละเพราะคงไม่มีใครอยู่อ่ะ
สรุป สรุปจบเกมเดี๋ยวเรานั่งพากกันอยู่สองคนลูกค้ากลับหมดแล้ว
เออ อืม อืม
เออเอาเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันเราอยู่ที่ร้าน Big Boss อย่างที่บอกไปบรรยากาศดีนะพี่จอมนะ
ครับอืม บรรยากาศดีร้านหร
ร้านสวยเลยูอ่ะ
แต่ราคาไม่แพง
เออเออ
แล้วก็ที่สำคัญอาหารอร่อย
อร่อยอร่อย
แอร์เย็นเจี๊ยบแล้วใครอยากมาดูบอลนะดำโอ้โหจอติด
จอโคตรใหญ่
ติดเต็มเลยมีจอใหญ่จอเล็กคือพูดง่ายว่า
ใช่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 
นั่งโต๊ะไหนก็เห็นหมดอ่ะ
เขาออกแบบมาเพื่อการนี้เลยนะ
อ่าเพื่อมาดูบอลโดยเฉพาะ
เออเพราะว่าจอที่จอกลางร้านอ่ะโคตรใหญ่เลยที่เห็นแล้ว
นะครับ อืม แต่แต่อย่ามาวันที่หงแข่งนะเจ้าของร้านเขาบอกเด็กหงเยอะ
ทำไมอ่ะ
อืม
เอาเหรอ
เขาบอกเด็กหงเยอะ
เลือกเลือกวันดีๆ <laughs> เอออ้าวเดี๋ยวนี้ไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นไงกันบ้างนะจ๊ะ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหเสียงตบมือดังสนั่นเลยนะฮะ
ดังสนั่นดังสนั่น
อ่าดังสนั่นเลยนะฮะ
เชิญพี่จอม
ขอเสียงเด็กผีเลยครับ เออขอเสียงเด็กหงเลยฮะ แม่งดังกว่าแมนยูเฮีย
แป๊บนึงนะ พี่เสื้อแดงนี่ตอนเด็กผีเฮ้
ฮะ อ่า
ตอนเด็กผมสองแขนเลย
อ่า
ชัดเลย
ใครใครเป็นเด็กหงยกมือหน่อยฮะอยากเห็น เออมากันเต็มมากันเต็มเลยนะฮะ
โอ้โหนี่ นี่พี่จอมทางขวานี่
เออ นะฮะเด็กหงฮะ
ทางขวานี่นี่นี่
โอ้โห มาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ ฮะ
มาหาไอเดียที่นี่
อ่า
เออเขานัดนัดรุ่นพี่ไว้
มีเด็กนั่งอยู่ที่
เออ
เดี๋ยวเรียนเชิญนั่งก่อนไหมคะ
ครับผม
โอเคนั่งกันก่อนนะ
ได้จ้ะ
เออ
คะ
จริงๆเดี๋ยวเราตอนเราพากเราลงไปข้างล่าง เออร์ลิงฮาลัน
เออ
เออร์ลิงฮาลันนะฮะตั้งแต่มาหากินมาค้าแข้งที่อังกฤษ
จ้า
เจอแมนยูไปสี่นัด
เป็นยังไง
มันยิงได้แค่ห้าดอกเอง
ใช้คำว่าแค่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวตัวนะเด็กผมก็เฮได้นะ
อ่า อ่า
อ่าตัวแรกผู้รักษาประตูจอมหนึ่งของเราองเดรเดอะส้มติงโอนาน่า
น้องชอบใจน้องชอบใจชอบใจตรงไอ้เดือดส้มตีนนี่แหละสัตว์
ฉายา ไม่ฉายาเขาใช้เท้าดีพี่จอม
นะฮะ เปิดเข้าไปครับ ลินเดเลิฟบวกสกัดเอาไว้ได้เอ้าเตะอัดโดกู เดิมลอยผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อ โรดรี แบร์นาโดซินวา เดิมลอยมึงจะกดอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้โดนนะมึง
โอ้ย
แรชฟอร์ด
โอ้ย
เออยังยังงูหัวไม่ขึ้นนะครับล่าสุดเล่นในบ้านนะฮะแมนซิตี้ชนะแมนยู หกสาม
จ้า
ฟิลโฟเดนก็แฮตทริก วางบอลได้แล้วฮะสกอตมาดูนี่เอาแล้วหลุดแล้วไปโชไป
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปมาไปมา
ไป
โอ้โห
โอ้โห นี่แหละจังหวะแบบนี้แหละบรูโน่บรูโน่ไหล ไหลใส่เลย
และคนทำประตูให้กับแมนยูไนเต็ดคือมาคัส มาคัส มาคัส ยูไนเต็ดหนึ่งซิตี้ศูนย์
ขอเสียงเด็กผีหน่อยครับ นำแล้วโอ้โหหนานมาก ยิงโคตรดีเลย
สุดยอดโคตรเก่งเลย เมื่อเช้ายังด่ากูอยู่เลย เอาดูอีกทีและนี่เป็นบอลทีเด็ดอุ้ย
ไม่ล้ำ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 
เฮ้ยไม่รับไม่รับนี่ตัวนี้ไปทาราเก้ไม่รับ
ไม่ล้ำ
และนี่คือผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีที่สุดในโลก
ดูฮะ
โอ้ให้มา
ดึงบอลดีนะฮะบังบอลได้ดีแล้วดูฮะยิงจาก
โอ้โห
ประมาณยี่สิบห้าหลานี่เป็นไงล่ะ นี่คือบอลไดเรกของแท้เลยดำ
ยอด ใช่ ไม่ต้องคิดเยอะเตะแล้วไปไปลุ้นข้างหน้าเอาแล้วดูวางเท้าด้วยขวาบอลติดไซก้อยนิดหน่อยโฉบคานเข้าไป
โอ้ ย
ดูอีกที โอ้โหลูกนี้ให้พ่อเอเดนสันมารับก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ยิงดีมากเนี่ยดูเลยโอ้โห
ลูกนี้อันตรายแล้วครับเบราโดไหลมาโฟเดนมีโอกาส โอ้ยยิงไปตรงตัว
เฮ้ย ยิงให้มันยากๆหน่อยเลยวะ ลูกแบบนี้มันง่ายเกินไปน้อง
ไอ้ดำอย่าพูดอย่างนี้อย่าอย่าพูดอย่างนี้
เอาไว้หรอ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ยี่สิบนาทีผ่านซิตี้ศูนย์ยูไนเต็ดหนึ่ง
ทำไมเวลามันเดินช้าจัง
นั่นแหละดิ
เออ เอาครับแมนยูคลายออกมาแล้วนะฮะ โดกู ยังหาช่องไม่ได้ฮะโดกูแน่นไปหมดแน่นไปหมด แน่นจริงๆมาอีกแล้ว ย้ำอยู่ดิย้ำอยู่นะฮะแมนซิตี้พยายามย้ำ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  บ้าง โรดรี้ฮะยอด โดนจนได้โอ้ย โอ้โหดำรอดเฉย
เฮ้ย
รอดเฉย
เฮ้ย
เฮ้ยมาโดนแอนดี้แคโรเข้าสิงร่างเว้ย
โอ้โหเป๊ปเป๊ปเดือดเป๊ปเดือด ดูจังหวะลูกนี้นึกว่าหายไปแล้วดูทีฮะ บอลของโรดรีนี่สุดยอดมากนะแล้วโป่งตั้งเข้ามาลูกสูตรเลยลูกซ้อมด้วยแล้วไม่ล้ำหน้าด้วย ไม่ล้ำหน้าแน่นอนแล้วแปออกเฉยเลย
โอ้โห ยายกูยังยิงเข้าเลยลูกเนี้ย
โอ้โหฮาลันยิงออกเฉยเลยลูกนี้
โอ้มีพลาดแล้วนะฮะแมนยู
สามหลาตรงนั้น
โอ้โห วันนี้ วันนี้มีดวงเว้ย
และ โอ้โห
เรียบร้อยเลย
จอกไม่ได้ก็ยิงไกลๆนอกกรอบเขตโทษ
แรชฟอร์ดนี่แหละ
นี่ฮะ ซิตี้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากฟิลโฟเดน โอ้ดูลูกนี้ต้องชมนะ นี่คือลูกเก่งเขาเลยนะตัดเข้าซ้าย แล้วจังหวะนี้กลางอย่างไมนูก็
นิดเดียว
ยืนห่างโฟเดนไปหน่อย ไม่มีใครเข้ามาบล็อกบอลจังหวะยิงของโฟเดนเลยดูแล้วเนี่ยไมนูยืนนิ่งแล้วก็บอลยิงผ่านแล้วก็สามเหลี่ยมเลยเรียบร้อย โอ้โห
แรชฟอร์ดอะเมื่อกี้น่าจะฝืนเล่นไปก่อนเนี่ยจังหวะมันกลับมาจาก จากที่ตัวเองจะไปเอาฟาวล์นะ
โอ้ช่องมันมีแค่นั้นนะนะแล้วก็ยิงดีมากโฟเดน อ่ะซิตี้กลับสู่เกมนี้ภาพช้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เนี่ยนะเห็นไหม
นี่มันง่าย
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
โอ้โหแล้วเป็น
อัมระบะ
โซฟิยานำราบัตพลาด เออลิงแล้วฮาแลนด์ สามประตูต่อหนึ่งจ้า โอ้พลาดหน้าประตูตัวเอง โซฟิยานอัมราบัตแล้วก็ เสียบอลไปแล้วก็ ฮาเลนก็ได้เอียงตัวแปรด้วยซ้ายจ่อๆเข้าไป นี่เออเอาพอแล้วจบแล้วพอแล้ว
เออจานว่าไงจานเป่าแล้ว
เอาจบเกมแมนซิตี้ชนะสามหนึ่ง ผมมือกับแมนซิตี้ผู้ชนะหน่อย แล้วก็ปรบมือให้กับยูไนเต็ดผู้แพ้ด้วย และที่ต้องแสดงความยินดีอย่างสูง อ๋อไม่ใช่ดีกว่าแหมนึกว่าแมนยูชนะจะดีใจกับลิเวอร์พูลซะหน่อย เอออ่ะจบเกมเรียบร้อยตารางคะแนนก็เป็นลิเวอร์พูลนำหกสิบสามแต้มซิตี้หกสิบสอง นะก็ต้องไปบดบี้ขยี้กันในสัปดาห์หน้า เกมที่แอนฟิลด์นะจ๊ะ ลิเวอร์พูลดวลกับซิตี้นะเรียบร้อยวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่บิ๊กบอสด้วยนะฮะก็ บรรยากาศดีอาหารอร่อยแล้วก็มีฟุตบอลดูแบบจอยอมรับเลยตั้งแต่ไปหลายร้านมาจอที่นี่ดีที่สุดจริงๆใหญ่มากและชัดคมชัดด้วย
ครับ ครับ เดี๋ยวเราประกาศครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเรามีของรางวัลมาแจก
เอาจะมีแจกของรางวัลด้วย
อ่าเดี๋ยวมีเสื้อนะฮะลิขสิทธิ์แท้ อยู่ด้วยหนูอยู่ด้วยอ่าต้องพูดอะไรสักอย่างพูดอะไรสักหน่อยหนึ่งอ่านะที่เจ้าของร้านนะครับผู้บริหาร
ผมมือพี่ต้องหน่อย ต้อง อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารของ Big Boss แล้วก็ อ่านี่เป็นครั้งแรกเลยพี่
ใช่ครับ
กับงานดูบอลสดแบบนี้นะ
ใช่ครับ ก็จริงๆจองคิวพี่จอมกับ
ครับ
กับเจ๊ดำไว้ประมาณสามปีแล้วเพิ่งได้คิว
เจ๊ดำ
วันนี้ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับโชคดีมากๆคิวคิวแน่นมากๆก็หวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็หวังว่าอนาคตอ่ะจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ
เออ เออ อ่าผมผมบอกคุณต้องแล้วก็แขกเหรื่อที่นี่ไว้เลย
อ่า จ้า
เดี๋ยวผมประจำร้านนี้ละ
โอ้โหกราบงาม
เออ
อ่าขอบคุณครับเพราะเพราะ
เลยพี่จริงๆอะผมเป็น เอฟ ซี พี่จอมด้วย
เพราะที่อื่นแม่งจ่ายเงินช้าไอ้สัตว์ ที่นี่แม่งแม่งโอนก่อนทำงานอีกสัตว์
ครับ
คนนี้นะ
ฮะ
อะไรก็ได้ขอเป็นเงินสดเพราะถ้าเงินโอนเนี่ยเข้าบัญชีเมีย
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่วันนี้มาใช้บริการก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็
จ้า
ยังไงทางร้านขอน้อมไว้น้อมรับไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับก็
อ่า
สัปดาห์หน้านะครับ
อ่า
วันวันวันอาทิตย์หน้านัดชี้ชะตานะครับผมจะทำตัวเป็นกลางที่สุดนะครับระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูนะครับ
ครับ อ่า แมนซิตี้กับลิเวอร์พูล
ไอ้แมนซิตี้กับแมนลิเวอร์พูล
เออ
หวังว่าทุกท่านจะมาเชียร์ด้วยกันที่นี่นะครับบิ๊กบอส
อ่า
เดี๋ยวก่อนนัดหน้านะฮะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างพี่บอกไว้เลยล่วงหน้า
นัดหน้านะครับ สามเก้าเก้าครับเบียร์ดื่มไม่อั้นดื่มไปเลยดื่มทั้งคืนดื่มเมื่อไหร่ดื่มไปเลย
อ่า อ่า อ่า
ถูกมากนะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาแล้วตั้งแต่หกโมงเย็นยันเที่ยงคืนนะครับ
อ่า อ่าเบียร์ช้างอ่าวันนี้มีอะไรผิดพลาดขอไปด้วยนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า พี่น้องทุกคนจ้า อ่ะอยู่กับ น้องแพรพิธีกรสาวของเราบนเวทีตะกี้นี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นแฟนยูไนเต็ดเนาะ
ใช่
ตอนแรกหนูก็บอกว่าอาจจะแบบแพ้วิววิวเฉือนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
สุดท้ายหนึ่งสาม
ขอถ่ายรูปใช่ไหมมา
เป็นไงรู้สึกไง
ก็เศร้าเพราะว่าเม็ดแรกเราก็อุตส่าห์เนอะเข้าไปแล้วพี่อุตส่าห์ดีใจ
โอ้ นั่นน่ะสิ
แต่อืมนอนเก่งซะงั้นน่ะไม่รู้ง่วงอะไรนักหนาเนอะเหมือนเขาเหนื่อยๆนะคะ
โอ้ อ๋อได้เลยพี่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำงานอยู่ทำงานอยู่
สักครู่นะพี่
ทำงานอยู่แป๊บ
เอออ่ะก็ตามนี้ เชียร์ยูไนเต็ดกันต่อไป
ใช่ค่ะ
นะ
จำได้จำได้จำได้
ยังไงก็ขอให้นัดหน้าเป็นตาของเราบ้างแล้วกันค่ะใช่ฝากไว้ด้วยนะคะยังไงก็
เออ โอเค อ่ะงั้น
เนาะใครที่รักแมนยูก็ขอให้รักต่อไปสาธุค่ะว่ามันดีขึ้นบ้างเถอะสาธุอืม
ฝาก ปมชีวิตล้วนๆอ่ะแจกวาร์ปแฟนๆเจ๊ดำหน่อยถ้างั้น
ได้ค่ะ Facebook นะคะพับแพรชนะค่ะ P U P P A I R นะคะเป็นวรรค C H A N A ค่ะ ไอ จี นะคะ P U P P A I R ค่ะพับแพรค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จบเกมเรียบร้อย ตามคาด
ก็ตามคาด
แมนเชสเตอร์ is blue
เออก็ จริงๆอะมันก็เป็นไปตามคาดเพียงแต่ว่า ครึ่งแรกอะ นอกจากจะต้านอยู่แล้วก็ชิงจังหวะขึ้นนำได้หัวใจมันก็เฮ้ย เอาเว้ยหรือหรือว่าจะพลิกล็อก
อืม อืม
ตอนนำอยู่นะดำจบครึ่งแรกอะ
จ้ะ
พี่ไม่มองเสมอนะพี่คิดอะเฮ้ยชนะเลยเพราะเพราะอะไรรู้ไหมไอ้จังหวะฮาลันมันต้องเข้าไง
อ่า ถึงชนะเลยนะ ใช่ใช่ใช่
แล้วพอพอมันยิงไม่เข้าเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเหมือนว่าวันนี้อาจจะมีโชคเข้าข้าง
อ่า ดวงอยู่ฝั่งเราเว้ย
เออแล้วก็ดูแบบว่าเฮ้ยเหมือนกับว่ามันส่งเสริมให้ลิเวอร์พูลไปริ้วๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าใช่ เพราะถ้าเพราะถ้าเราชนะเนี่ย
อืม
ทิ้งสี่แล้วนะ
อืมแต่พอครึ่งหลังเนี่ย
เออ
ต้องบอกว่าเป็นเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากเพราะว่าแมนยูเนี่ยมันไม่ได้เป็นรองถึงขนาดนั้น
ใช่
เราคุยกับดำเนี่ยตอนภาคบอลอยู่เนี่ยก็คุยกับดำอยู่ว่าเฮ้ยถ้าตั้งใจจะเล่นเกมรุกบ้างจะโต้กลับให้ดีๆเนี่ยมันก็ทำได้แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือบอลมันไปข้างหน้าได้ไม่ไป
ไม่ไปใช่เนี่ย
ไปดึงจังหวะไป
เนี่ยเป็นเป็นจุดที่แบบ
ไปกลัวว่าง่ายกลัวไปเสียบอลกลัวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ พี่จอมใช้คำว่าเป็นนิสัยเลยใช่ไหม
อ่าเป็นนิสัย
ซึ่งเป็นนิสัยมันแก้ยากนะ
แก้ยากแล้วเป็นนิสัยอย่างเงี้ยผมถึงบอกไงว่าผู้จัดการทีมไม่ใช่แล้วต้องต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาปลูกฝังนิสัยอย่างเงี้ยให้ให้ลูกทีม
เออ เออ ใช่ใช่
นักบอลไปได้ไม่ไปอย่างเดียวเลยดึงดึงกลับหลังอย่างเดียวเลยแล้วก็
เออใช่ จริงจริง
กลัวจะไปขึ้นไปเยอะแล้วเดี๋ยวลงมาไม่ทันจริงๆอ่ะบางจังหวะมึงขึ้นไปจบอ่ะให้มันจบไปก่อนแล้วมันค่อยถอยลงมาทัน
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวหาว่าเราเก่งหลังเกมแต่ดูแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนั้นซึ่งทัศนคติของนักเตะแมนยูเนี่ย
เออ อืม
ต้องแก้เยอะเลย
พอเขาขึ้นนำปั๊บจบเลย
จบเลย
เป็นเกมของเขาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
จริงจริงจริงอ่ะ ตอนตอนตามอยู่ประตูหนึ่งอ่ะถ้าเรามองมองโลกในแง่ดีอ่ะ
จ้ะ
มันก็ยังเป็นเป็นโดนกดอยู่ข้างเดียวว่าจริงแต่มันยังมันยังอยู่ในลูกหนึ่งอยู่ไง
เออ ก็คือเราจับพลัดจับผลูเปี้ยงเข้าไป
อ่าเปลี่ยนเข้าไปไปได้ฟรีคิกไปได้เตะมุมอะไรเงี้ยแต่แบบเขานำสองหนึ่งปุ๊บปล่อยให้เขาเล่นไม่หือไม่อือไม่
ก็ยังเสมอได้ใช่ใช่ เรียบร้อยไม่ไม่มีลูกหนัก ไม่มีลูกแบบอืม
เออไม่มีความ aggressive อะไรอย่างเงี้ยไม่มีลูกก้าวร้าวไม่มีลูกแบบให้หยุดเขาบ้างอะไรเงี้ยให้เขาเล่นลิงชิงบอลเขาเล่นกันสบายเลยแฟนแมนซิตี้แม่งเฮ้เราเห็นแล้วเราแบบเฮ้ยแม่งช้ำใจชิบหาย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้ห่าก็ต้องขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะคือวันนี้ครึ่งแรกอ่ะมันก็ทำได้ดีแล้วล่ะแต่ครึ่งหลังเนี่ยจะบอกว่าเต็มที่แล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะครึ่งหลังมันก็แบบ
เออเออ
มันเป็นครึ่งที่น่าผิดหวังจริงๆเออนะแก้เกมมาดีพอเอาไอ้ฮูเลียนอาวาเรสลงมานำสองหนึ่งเลย
แล้วเป๊ปมันแก้เกมมาดีด้วยอืม ใช่ใช่ โอ้โห ใช่ใช่ใช่
นะก็ต้องขอไปพวกพี่ๆตอนนี้พวกพี่ๆก็ต้องพึ่งพาตัวเอง
อืมช่วยตัวเอง
เออช่วยตัวเองไปชักว่าวไอ้สัตว์
อืม ไม่ใช่ หมายถึงว่าช่วยเหลือตัวเองในการ
ฮะ อ๋อ
ผลการแข่งขัน
ครับผมนะฮะก็แมนซิตี้ชนะก็ดีเหมือนกัน
เออ ฮะ
ชนะก็ดีเหมือนกันตามอยู่แต้มเดียว
อ๋อเหรอ อ๋อ
ตามอยู่แต้มเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ตกลง ตกลงเอายังไงเราจะให้ซิตี้ชนะหรือซิตี้จะแพ้เราหรือยังไงดี
ฝากฝากถึงแมนซิตี้แล้วกัน
อ่าว่า
นัดหน้ามึงเล่นให้มึงเหมือนให้มึงเล่นกับเหมือนเหมือนที่มึงขย่มกูนะไอ้สัตว์ มึงเล่นให้มึงเหมือนที่ขย่มกูไอ้สัตว์
เออที่จบฤดูกาลนี้ถ้าเกิดมันไปเข้าทางพี่ๆเขาแล้วทำไงเราทำไงเราต้อง
ก็เราก็ต้องยอมรับ
ยอมรับนะ
มันเป็นเรื่องของกีฬาเราก็ต้องมีสปิริต
ตะกี้นี้เราคุยกับหลายคนเขาฝากหวังถึงสี่แชมป์เลยนะพี่จอม เขาหวังถึงสี่แชมป์เลย
ไอ้เหี้ยกู แค่แค่เขาได้ลีกครับมากูก็แทบไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แค่ถ้วยเล็กสุดกูยังพวกกูยังไม่มีที่ยืนเลยไอ้สัตว์ถ้าสี่แชมป์นี่กูกูไปอยู่ป่าเมซอนแล้วไอ้สัตว์กูหนีไปปาปัวนิวกินีแน่ชิบหาย
โอเคเดี๋ยวหาซื้อตั๋วเครื่องบินกันไปกันสองคนนี่แหละ
เออ เออ เออ
ผ่านไปอีกวันหนึ่ง
ผ่านไปอีกวันกับชีวิต คนอย่างฉัน เฮ้ยคุณแจ๊บคุณไม่คาดเบล
ทำไมไม่คาดเบลล่ะโอ้
ตายแล้ว คุณแจ๊บสปอร์ตให้ดีหกเก้า คาดไว้ไม่มีผิด คือต่อให้ขึ้นนำนะเจ๊ก็ไม่รู้สึกว่าเราจะชนะเขาได้เลยด้วยวิธีการเล่นแบบนั้นอ่ะคือคนเตะบอลจะรู้ถ้าปล่อยให้ทีมคู่ต่อสู้บุกขนาดนี้นะ ถ้ามึงโดนเนี่ยนะมึงไม่ได้โดนแค่ลูกเดียวแล้วจริงด้วยแล้วโดนทีเดียวสามลูกเออ
เจว่ามันเป็นที่สุดท้ายแก้เกมหรือว่าเอ้ยแบบแก้เกมหรือว่า หรือว่าแบบ
เจ๊ว่า
มันตันเลย
ผนวกสองสองแรงบวกเลย หนึ่งคือเทนฮาก ไม่แก้เกม สังเกตได้เทนฮากเปลี่ยนตัวผู้เล่นตามตำแหน่งเลยแล้วเล่นเหมือนเดิม
ใช่ไหม
เล่นเหมือนเดิม สองคือเป๊ปแม่งแก้ เห็นป่ะเป๊ปแม่งขยับเอาเบร์นาโดสลับฝั่งกับโฟเดนเปลี่ยนฮูเลียนลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เออมันมัน
แต่มาตอนแรกมาดีนะแบบโยนแล้วก็โนโน่พักบอลแรดฟอร์ดสอด
ใช่ คือ คือจังหวะไอบอลแบบเนี้ยมันเป็นบอล direct ซึ่งถามว่ามันเล่นได้ทุกครั้งไหมไม่ได้ทุกครั้งหรอก
อ่าใช่เขาจะพังได้
มันก็อ่ามันก็เกมเกมหนึ่งก็เล่นได้สองสามครั้งแล้วเดี๋ยวพอเขาจับทางได้เขาถอยมารับลึกอะไรก็เปิดไม่ไม่ผ่านแล้วแต่ว่า ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นน่ะโอกาสที่มันมีจังหวะจ่อๆของแรดฟอร์ดที่กระโดดแปไม่โดนหนึ่งใช่ไหมจังหวะหลุดเดี่ยวแล้วไปเจอบล็อกเกอร์เหนียวไว้แล้วไปล้มอะไรเงี้ยคือบางช็อตอ่ะ มันเล่นได้เว้ยแต่ตั้งแต่ยูไนเต็ดชุดนี้แม่งไม่รู้เป็นบ้าอะไร คือจะต้องล้มจะต้องแบบโวยจะต้องแบบซึ่งแบบมึงเล่นไปก่อน
ซึ่งตัวก็ไม่เล็กนะตัวก็ใหญ่นะ
ใช่ แรดฟอร์ดมันแข็งแรงจะตายดูดิ
แบบเราเคยเห็นที่เขาแบบวิ่งลู่วิ่งอะไรเงี้ย
เออใช่ไงที่แบบก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแล้วอีกจุดหนึ่งคือ อ่าที่เขาปลูกฝังอะเรื่องแท็กติกการเล่นอะของเทนฮากที่สั่งให้แบบบอลไม่ต้องเคลื่อนไปข้างบนมาก เราเห็นเลยแม็กทอมแม่งตัดบอลได้แทงทุได้ไม่ทันแม่งเลี้ยงขวางสนามนั่นคือหลัง
ใช่
อันโตนี่ไปจะสุดเส้นไม่เคยสุดเส้นนะอันโตนี่ปุ๊บแม่งม้วนขึ้นหลังเสียบอลหรือแม้แต่บูโน่ที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียแทงบอลทะลุขึ้นแดนบนแดนสุดท้ายมากที่สุด ไปดูเกมกับซิตี้ก็แทงบอลขึ้นบนน้อยมากกว่าปกติเพราะว่า อาจจะโดนสั่งมาว่าเฮ้ยต้องเล่น play safe หรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ
แต่อย่างแมนซีเขาแบบคือเราเห็นว่าเขาจะคอยคือแบบเราในจอเราเห็นเลยอะ
อืม ใช่
ว่าเนี่ยหลุดแล้วเขาก็โยนตามที่เราคิดเนาะ
คือซิตี้อ่ะเล่นแบบเนี้ยมันง่ายเว้ยแต่มันไม่ได้ทำง่ายนึกออกไหม
ใช่
เล่นง่ายแต่ทำไม่ง่ายแต่ยูไนเต็ดอะเล่นง่าย แต่เสียบอลก็ง่ายแล้วก็คิดเยอะคิดยากเกินไปมันหลายอย่างที่แบบแม่งแบบไม่เข้าทางอ่ะก็ รับสภาพไปมันก็ ด้วยผนวกหลายๆอย่างเนาะตัวผู้เล่นคุณภาพก็ไม่ได้ถึงเท่าที่เขาต้องการเทนฮากเองก็ เดี๋ยวที่จะชอบพูดอ่ะยิ่งแก้ยิ่งแย่ แล้วก็ แม่งแบบบางจุดแม่งต้องแบบมันต้อง จะกล้าเสี่ยงกว่านี้อ่ะ
แล้วถ้าเกมนี้เจชอบใครมากสุดของแมนยูอะ
เออ เจ้าของแมนยูถ้าชอบสุดชอบวาราน
อ๋อนี่รับดี
เจ๊ว่าวารานแม่งแบบคือเก็บกินหมดอะลูกโด่งลูกเลียนลูกเปิดลูกอะไรแบบ คือเนี่ยกองหลังประสบการณ์สูงเหมือนที่เจ๊เคยบอกเจ๊เคยไปเตะบอลกับพวกแบบพี่ดอยทิติพี่ใหม่พานุพงศ์อดีตกองหลังทีมชาติไทยเงี้ย มันอยู่ตรงไหนมันก็บอลก็ไปหาเออแบบเหมือนเขาอ่านเกมรอไปแล้วอะไรเงี้ยอีกคนที่ดีในมุมเจ๊คือกาเซมิโร่นะ ที่เห็นมาอาจจะแบบช้าหรือแบบหมดในช่วงท้ายแต่ว่าแม่งโอ้โหมันรับศึกหนักมากเลยนะแบบกลางซิตี้นี่มันโหดจริง เอออ่ะก็รับสภาพไปตามนั้นแหละนะ ก็ไปปมกันซะเปล่าๆก็ขอโทษพี่ปรีด้วยที่ ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะตามนี้แหละดูแลตัวเองก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางนะแล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วย ไอ จี ช่องนะจ๊ะเจ๊ดำ underscore official นะ ตามนี้แหละพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ ไปเว้ย สามศูนย์ สาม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 ศูนย์